สวัสดีครับท่านผู้ชมและนักศึกษาทุกท่านกลับมาพบกับรายการรอบรู้กับมสธ.กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับสำนักการศึกษาต่อเนื่องมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชมีหลักสูตรฝึกอบรมดีๆนะครับทั้งนี้เพื่อเสริมสร้างความรู้และทักษะให้กับผู้ที่สนใจครับวันนี้รายการรอบรู้กับมสธ.ของเราก็จะมาพูดแนะนำหลักสูตรดีๆหลักสูตรหนึ่งซึ่งมีชื่อว่าภาษาอังกฤษสำหรับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเพื่อเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนครับแหมฟังจากชื่อแล้วน่าสนใจมากๆนะครับซึ่งวิทยากรที่ท่านให้เกียรติมาร่วมรายการในวันนี้ท่านก็เป็นรองศาสตราจารย์ประจำสาขาวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชท่านนี้ก็คือรองศาสตราจารย์ดร.สริศักดิ์สุนทรชัยครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับดูจากชื่อแล้วน่าสนใจมากๆทีเดียว
ครับ
นะครับถามอาจารย์ก่อนเลยว่าหลักสูตรนี้เกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่พนักงานโรงพยาบาลเนี่ยฝ่ายไหนอะไรเกี่ยวข้องบ้างครับ
ก็ต้องบอกว่าหลักสูตรเนี่ยนะครับเกี่ยวข้องตั้งแต่คนทุกคนที่ทำงานอยู่ในโรงพยาบาลเลย
ครับ
นะครับก็คือ เราไม่ได้จำกัดนะครับว่าจะต้องเป็นคนที่ไม่มีความเขาเรียกอะไรอ่ะไม่ได้อยู่ในเป็นพยาบาลเป็นคุณหมอนะครับไม่ได้บอกว่าอย่างนั้นเลยแต่เริ่มตั้งแต่คนที่อยู่ประชาสัมพันธ์ได้เลยนะครับฝ่ายประชาสัมพันธ์ของโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ฝ่ายแผนกต้อนรับอย่างเงี้ยนะครับรวมไปจนถึงแม้แต่บางครั้งนะครับมันคนที่ทำเรื่องของ
ครับ อืม
ช่วยคนไข้เปลอะไรพวกนี้ก็ควรจะมีความรู้เรื่องนี้พวกนี้ได้นะครับ
อืม
แล้วก็ไปจนถึง บุคลากรทางด้านของการแพทย์ทั้งหลายนะครับรวมทั้งที่สำคัญก็คือคุณหมอนะครับในแพทย์นะครับแล้วก็พยาบาลเนี่ยควรจะต้อง
ครับ
มีความรู้ในเรื่องของการที่จะสื่อสารภาษาอังกฤษนะครับในโรงพยาบาลเพราะว่าตอนนี้เราคงรู้แล้วว่าเราเข้าสู่ AEC แล้วนะครับก็ตอนนี้เราก็โดยเฉพาะในโรงพยาบาลหลายๆโรงพยาบาลเนี่ยเริ่มมีผู้ป่วยนะครับหรือผู้ที่มารับบริการซึ่งเป็นคนที่มาจากประเทศต่างๆนะครับโดยเฉพาะทางประเทศอาเซียนนะครับแถบอาเซียนด้วยแล้วก็ทางฝั่งที่อยู่นอกอาเซียนด้วย
ครับ ครับ
คงยอมรับกันนะครับว่าการให้บริการของประเทศเรานะครับในเรื่องของการรักษาพยาบาลเนี่ยตอนนี้มีชื่อเสียงมากนะครับ
อืม
หลายๆคนเนี่ย บินตรงมาเลยเพื่อจะมารับบริการที่ ของเรานะครับที่ในโรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลของเรานะครับแล้วก็ สิ่งหนึ่งก็คือนอกจากฝีมือของบุคลากรของเราที่มีคุณภาพแล้วเนี่ยนะครับเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของราคาของเราซึ่งก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่แพงเกินไปนะครับซึ่งเราก็มีคุณภาพที่ดีด้วยนะครับนั่นก็เลยเป็นที่ที่เป็นที่ถูกใจเราจะเห็นว่าตอนนี้ในประเทศต่างๆนะครับก็มากันเยอะเลยโดยเฉพาะทางฝั่งที่
ครับ
คนที่อยู่ทางโซนของ ยุโรปหรืออะไรบางที่นะครับที่เขาต้องการมาเนี่ยเขาก็จะมากันหมด
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นหน้าที่ของบุคลากรนะครับในโรงพยาบาลนะครับต่างๆเนี่ยควรจะต้องมีทักษะในเรื่องของการที่จะสื่อสาร
อืม
เรื่องของความภาษาอังกฤษนะครับเราเน้นภาษาอังกฤษนะฮะหลักสูตรนี้เน้นภาษาอังกฤษ
ครับ อา ครับ
ต้องบอกนิดนึงว่าแล้วเราก็เน้นทักษะในเรื่องของการพูดสื่อสารกันเป็นหลักการพูดการฟังนะครับส่วนการอ่านการเขียนเนี่ยก็คงยังไม่ได้เน้นในตรงนี้แต่เราจะเน้นเรื่องของการสื่อสารกันโดยทางสื่อสารกันโดยทางการพูดมากกว่านะครับการฟังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อาไม่ได้
ครับก็จะเป็นเพราะฉะนั้นบุคลากรทุกท่านนะครับที่อยู่ใน โรงพยาบาลนะครับโดยเฉพาะที่มีผู้มารับบริการซึ่งเป็นต่างชาตินะครับบางครั้งก็จะมีบ้างก็คืออย่างที่บอกก็คือถ้าอาเซียนของเราเนี่ยตอนนี้ก็จะเริ่มมีลาวพม่าใช่ไหมครับ
ครับ
คนพม่านี่พูดภาษาอังกฤษนะครับมากับเราด้วยนะครับส่วนลาวนี่ก็มีก็ใช้ภาษาอังกฤษบ้างนะครับก็อาจจะมีบางท่านก็สื่อสารด้วยภาษาลาวเข้าใจกันอะไรเงี้ยนะครับแต่ในเชิงของอย่างเวียดนามหรืออะไรพวกนี้นะครับก็ยัง
อา อา ครับ
ใช้ภาษาอังกฤษกันได้นะครับก็ คงจะเป็น ตัวที่เกาหลีอะไรเงี้ยนะครับก็คงจะเป็น ประเทศที่มาใช้บริการของเราก็จะได้มีโอกาสที่เราจะให้บริการกับเขาได้อย่างถูกต้องครับ
อ๋อนะครับก็เห็นว่าที่อาจารย์พูดมาเนี่ยเรื่องของการรักษาพยาบาลเนี่ยเราก็เป็นเป้าหมายสำคัญเลยนะที่คนอื่นเขามุ่งจะมาที่ประเทศไทยนะเพราะว่าเราคุ้มค่าเงินจ่ายถูกบริการดี
ใช่ครับ ใช่ อืม ใช่แล้วก็อ่อนหวานเนาะ
นะครับ ครับ
แล้วก็รู้สึกคือเขาให้บริการแล้วเขาประทับใจมาก
ครับ
เขาจะประทับใจยิ่งขึ้นถ้ารู้สึกว่าเออพูดภาษาอังกฤษได้ด้วยสื่อสารกับเขาได้ด้วยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะทำให้เขารู้สึกว่าบอกปากต่อปากกันนะครับแล้วก็จะเข้ามารับบริการที่ประเทศเรานะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจะส่งผลดีกับเรื่องของธุรกิจทางด้านของโรงพยาบาลเยอะนะครับ
อาสื่อสารกับเขาได้ ครับ อา
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าผู้ที่เป็นผู้ที่บริหารโรงพยาบาลเนี่ยควรจะเห็นความสำคัญของเรื่องนี้นะครับเขาจะประทับใจมากเลยถ้าเข้ามาปั๊บคนที่มาช่วยเขาพยุงเขาเข้า มาเข็นรถก็ยังสื่อสารได้บ้าง
ครับ
รู้เนี่ยมันจะทึ่งทึ่งนะครับแล้วเขาก็จะรู้สึกว่าเขา เอาไว้วางใจนะครับการที่เขาจะมารับบริการต่างๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่เขารู้สึกว่าเขาพอใจนะครับ
อ๋อนะฮะนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะฝากไปยังท่านผู้บริหารนะให้ท่านพิจารณานะเป็นเรื่องดีที่ควร
<laughs> ฮะฮะ
จะมีการจัดแล้วก็มาอบรมกัน
อาใช่ครับแล้วก็ต้องบอกว่าหลักสูตรเนี้ยเราก็พยายามทำให้เป็นแบบลักษณะ
นะฮะ
short course นะครับ
อ๋อครับ
ซึ่งไม่ทำให้ไม่เสียเวลามากนะครับเพราะว่าคนที่มาเข้าอบรมเนี่ยเราก็เข้าใจว่าท่านก็มีงานประจำอยู่นะครับแล้วก็การที่จะมาได้หลายๆวันหรืออะไรเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นสิ่งที่ท่านไม่สะดวกที่จะเข้าอบรมได้นะครับเราก็เลยดีไซน์หลักสูตรนี้นะครับจัดเป็น2วันนะครับซึ่ง2วันนี้จะเป็น2วันที่ท่านจะได้รับทั้งหลักเกณฑ์
ครับ
ของเรื่องของการที่จะสื่อสารกันนะครับหรือว่าประโยคบางอย่างที่เขาใช้กัน บ่อยๆ และเป็นที่รู้จักกันบางครั้งอาจจะมีสำนวนบ้างนะครับ
ครับ
แล้วก็ไปจนถึงได้มีการฝึกปฏิบัติกับผู้ที่ใช้ภาษาเรื่องนี้โดยตรงนะครับ ซึ่งแล้วก็บุคลากรที่หรือวิทยากรนะครับที่มาช่วยในเรื่องของการปูพื้นของเรานี่นะครับ ก็จะมีประสบการณ์ในเรื่องของการอยู่ในแวดวงของโรงพยาบาลด้วยนะครับจะเข้าใจในเรื่องหลาย
อืม ครับ
ๆ เรื่องนะครับ ซึ่งเราจะเริ่มตั้งแต่วันแรกเลยนะครับ
ครับ
ก็คือเข้ามาถึงก็จะเป็นเรื่องของการที่จะพูดถึงเรื่องของ guest hospitality
อื
ซึ่ง guest
ม
hospitality เนี่ยสำคัญ
ครับ
เพราะมันจะเป็นด่านแรกที่ท่านจะต้องให้การคล้ายๆกับว่าให้ความอบอุ่นกับผู้ที่จะเข้ามา รับบริการใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะมีอาการขนาดไหนเนี่ยเมื่อเขามาเจอในเรื่องของการตอบสนองเขาในเรื่องการสื่อสารที่ดี แล้วก็สามารถสื่อสารกันเข้าใจเนี่ยก็จะทำให้เขาประทับใจตรงนี้ Guest Hospitality เนี่ยถือว่าเป็นด่านแรกนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราก็จะเริ่มตั้งแต่เรื่องของการสื่อสารกันในเรื่อง การเริ่มตั้งแต่การที่จะมีการแนะนำ
อืม
ตัวนะครับ แนะนำตัวของเราเองว่าเราเป็นใครเจ้าหน้าที่ฝ่ายไหนยังไง
ครับ ครับ
โดยเฉพาะ Front Office นะครับก็คือคนที่ต้องรับเขาเรียกอะไรประชาสัมพันธ์เนี่ยจะต้องแนะนำตัวเองได้นะครับ
ครับ
หรือสื่อสารทางโทรศัพท์ได้หรือเปล่านะครับ
ครับ
หรือว่า สื่อสารสั้นๆกับเขานะครับ ที่จะสอบถามสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นนะครับในคล้ายๆกับว่าสิ่งที่เขาจะต้องมารับบริการตรงนี้นะครับ ตรงนี้
ครับ
ก็จะต้องมีการทักทายได้ไหมนะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เราถือว่าเป็นเรื่องของ guest hospitality ซึ่งสำคัญมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่วงแรกของชั่วโมงแรกๆนะครับของการที่เข้ามาถึง ตรงนี้จะมีประโยชน์มากเลยกับบุคลากรทุกระดับนะครับในโรงพยาบาลนะครับ
อืม
ต่อไปหัวข้อที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องของ public relation
ครับ
อันนี้ก็เป็นการประชาสัมพันธ์ละ ก็จะบอกถึงเรื่องของการที่จะ <coughs> แนะนำว่าของเรานี่นะครับ โรงพยาบาลของเราเนี่ยก็จะมีการประชาสัมพันธ์อะไรบ้างนะครับ ก็คือในเรื่องของผู้ป่วยนะครับที่จะต้องเข้ามาเนี่ยจะต้องมาไปอยู่ตรงไหนเป็นยังไงบริเวณอะไรที่เราจะต้องทำสามารถที่จะต้องนั่นเป็นการประชาสัมพันธ์ต่างๆนะครับของโรงพยาบาล
อืม
อันนี้ก็จะเหมาะ กับคนที่อยู่ทางด้านของ front นะด้วยนะครับ แล้วก็รวมทั้งบางครั้งเนี่ยเราเป็นพยาบาลนะครับเราก็ควรจะต้องรู้จักเรื่องของการประชาสัมพันธ์ที่สำคัญที่จะไปให้ผู้ป่วยเนี่ยเขารับรู้ว่ามีการให้บริการอะไรบ้างนะครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นอยู่ในช่วงของวันแรกเหมือนกันนะครับ
ครับ
ก็คือวันแรก พอวันที่2นะครับ ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของ patient inquiry อันนี้จะสำคัญละ จะเป็นเรื่องของเริ่มของการพบปะกับบุคลากรที่อยู่ทางด้านของ การให้บริการจริงๆนะครับก็จะต้องมีการสอบถามผู้ป่วยนะครับว่าเขาเนี่ย
อืม ครับ
จะมีอาการอย่างไรบ้างถูกไหมครับเพราะว่าจริงๆที่สำคัญก็คือแพทย์หรือพยาบาลเนี่ยก็จะต้องมีการอย่างน้อยสุดยังไม่ถึงกับซักประวัตินะฮะอันนี้เป็นขั้นตอนที่เหมือนกับว่าทำว่าดูว่าเขามาด้วยการที่จะเพื่อเราจะต้องส่งต่อผู้ป่วยไปถูกต้องว่าจะต้องไปแผนกไหนหรือดำเนินการยังไงซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่
อืมครับ ครับ
เบื้องต้น
ครับ
ในการที่รับรู้เรื่องปัญหาสุขภาพเบื้องต้นของเขานะครับซึ่งอันนี้ก็จะต้องใช้เวลาเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีหัวข้อหนึ่งที่น่าสนใจซึ่งอันนี้เป็นหัวข้อใหญ่เลยก็เรื่องของ Health Service อันนี้จะมีการพูดถึงเรื่องของการให้บริการทางคลินิกละ
อืมครับ
นะครับก็คืออันนี้อาจจะต้องแพทย์พยาบาลนะครับที่ให้บริการทางคลินิกเนี่ยว่าเขาเรียกว่าเป็น clinical นะครับ clinical conversation หรือทำนองเนี้ยนะครับเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพจะแนะนำเขายังไง ในเรื่องของการให้คำแนะนำเขาในเรื่องสุขภาพเรื่องของโภชนาการเรื่องอาหารนะครับก็จะต้องรู้ว่าเราจะควรจะแนะนำเขาอะไรศัพท์อะไรที่ใช้กันบ่อยแล้วก็เป็นที่รู้จักกันนะครับ
ครับ
และอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือ สี่ด้านที่เราถือว่าเป็นบริการสุขภาพที่เราจะต้องให้กับเขาก็คือเรื่องของการรักษา เนี่ย พอพูดถึงเรื่องของการรักษาเกี่ยวกับการรักษาเนี่ยจะต้องใช้คำอะไรบ้างนะครับเรื่องของการ เขาเรียกว่า ส่งเสริมสุขภาพ
อืมครับ
ใช่ไหมครับเขาเรียกว่าเป็นสร้างเสริมสุขภาพส่งเสริมสุขภาพ
ครับ
จะต้องใช้คำศัพท์อะไรที่เกี่ยวข้องตรงนั้นนะครับแล้วก็เรื่องของการรักษาเมื่อกี้รักษาไปแล้วใช่ไหมครับก็มีการป้องกันและควบคุมโรค
ครับๆอาป้องกันควบคุม
ว่าจะทำยังไงเขาควรจะต้องป้องกันควบคุมโรคนี้ได้ยังไงและอันสุดท้ายที่ขาดไม่ได้ก็คือการฟื้นฟูสภาพด้วยหลังที่เขาหายจากเรื่องของโรคหรืออาการผิดปกติตรงนั้นเนี่ยเขาจะทำยังไงกับการที่จะต้องดูแลตัวเองอะไรซึ่งอันนี้จะบอกว่าจะครอบคลุมด้านต่างๆนะครับที่ บุคลากรทางการแพทย์นะครับที่เป็นบุคลากรวิชาชีพทางด้านแพทย์พยาบาลเนี่ยจะต้องใช้งานก็จะต้องรู้ทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือถ้าเกิดท่านไม่ใช่เป็นบุคลากรที่จะต้องไปให้บริการนั้นจริงๆท่านจะได้ประโยชน์ไหม
อืม ครับ ครับ
ได้
อา
เพราะท่านก็จะรับรู้ว่าเขาใช้ศัพท์อะไรกันบ้างที่ก็พูดกันทำนองนี้นะครับถ้าเกิดผู้ป่วยเกิดมีโอกาสได้คุยกับเราถามเราบ้างเนี่ยเราก็จะรู้ศัพท์ที่เขาใช้กันเรื่องตรงนี้นะครับอย่างน้อยที่สุดก็คือจะสามารถสื่อสารกับผู้ป่วยได้ด้วยนะครับหรือผู้มารับบริการได้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าโอ้หลักสูตรนี้จะเหมาะกับคนที่เป็นแพทย์พยาบาลเท่านั้นไม่ใช่ครับ
อา ไม่ใช่อืม
นักกายภาพบำบัดเทคนิคการแพทย์นะครับหรือว่าทางด้านของเจ้าหน้าที่ต่างๆนะครับที่เป็นหน่วยที่เป็นหน่วย support ก็คือสนับสนุนการให้บริการสุขภาพเนี่ยควรจะต้องมาเรียนรู้หลักการตรงนี้ด้วยนะครับเรียนรู้เรื่องของการพูดถึงส่วนต่างๆของร่างกายด้วย
ครับ
นะครับว่ามันเขาเรียกว่าอะไรกันบ้างแขนขา
อืม
หน้าหลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับรู้บ้างเพราะว่าเราจะได้สื่อสารกับผู้ป่วยได้นะครับ
ครับ
หรือผู้มารับบริการได้
อ๋อครับก็จะเห็นว่าบุคลากรทางการแพทย์นะไม่ว่าจะอยู่แผนกไหนนะล้วนเกี่ยวข้องนะกับหลักสูตรนี้
เกี่ยวข้องฮะเกี่ยวข้องฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆคนที่จริงๆนึกว่าเรา เขาไม่น่าจะต้องเกี่ยวเลยอย่างเช่นคนเปลอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
หรือคนเข็นรถอย่างเงี้ยมารับอย่างเงี้ยเขาถามอะไรมาบางทีก็ถ้าตอบไม่ได้ใช่ไหมฮะอย่างน้อยสุดรู้ศัพท์แสงว่าเขาจะอะไรบ้าง
อา ครับ
แต่ต้องบอกนิดนึงว่า2วันนี้ก็คงแบบว่าไม่ใช่แบบว่าทำให้ท่านนี้เก่งขึ้นมาเลยไม่ใช่นะฮะ
อาครับ
แต่อย่างน้อยที่สุดมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้ท่านเนี่ยมีหลักเกณฑ์ มีการรู้ศัพท์แสงที่เขาใช้กันบ่อยๆในแวดวง
ครับ
ของด้านของทางด้านสุขภาพเนี่ยว่าเขาใช้อะไรกันบ้างเราจะได้เข้าใจนะครับเพราะตรงนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนกับเรามาได้เหมือนกับทฤษฎี
ครับ
บวกกับการฝึกปฏิบัติบ้างนะครับใน
ครับ
วิทยากรที่เป็นฝึกปฏิบัติเราใช้วิทยากรที่เจ้าของภาษานะครับที่เรียนรู้เรื่องภาษาอังกฤษมาโดยเฉพาะ
อ๋อ ครับ
ซึ่งตรงนี้ส่วน part ที่เป็นเรื่องของทฤษฎีเนี่ยเราบรรยายเป็นภาษาไทยก็จริงแต่เราก็ใช้วิทยากรที่ท่านอยู่ในแวดวงของอยู่ในการสอนนักศึกษาแพทย์พยาบาลหรือบุคลากรทางด้านสุขภาพอยู่แล้วนะครับมาช่วยกันตรงนี้ซึ่งท่านมีประสบการณ์ตรงนี้แล้วเพื่อจะปูพื้นทฤษฎีที่ถูกต้อง
อืม อืม
หรือการใช้ศัพท์แสงที่นิยมใช้กันให้ถูกต้องแล้วก็ไปต่อด้วยวิทยากรชาวต่างประเทศที่จะมาช่วยในการที่จะฝึกในเรื่องของการสื่อสารนะครับเรียนรู้วิธีการที่จะต้องสังเกต
ครับ
การฟังด้วยนะครับมีหลักยังไง จับประเด็นของการฟังให้เป็นไหม นะครับทำให้เข้าใจได้อย่างน้อยสื่อสารเข้าได้นะครับคนไทยเราเนี่ยจะมีปัญหาตรงที่บางทีเนี่ยเราฟังไม่ค่อยได้
อา
แล้วยังพอเราฟังไม่ค่อยได้แล้วยังพูดไม่ได้อีกใช่ไหมครับคือฟังนี่มันสำคัญตรงที่ว่ามันจะทำให้เราเข้าใจหรือจับประโยคได้บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องทราบทุกๆคำที่เขาพูดในประโยค
ครับ <chuckles> อืมครับ
แต่เราสามารถจับประเด็นได้ไหม
จับประเด็นครับ
ว่าตรงนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร เราคงไม่ไปจับทุกคำใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่ว่าเราพอจะสื่อสารกับเขาได้ไหมว่าเอ๊ะตรงนี้เนี่ยประเด็นหลักๆมันน่าจะเป็นอะไรที่เราพอจะเขาเรียกว่าอย่างน้อยที่สุดก็เป็นการเดาแต่เดาอย่างมีเขาเรียกอะไรมีหลักเกณฑ์ว่ามันหรืออาจจะถามซ้ำไปอีกว่าสิ่งที่เราเข้าใจนี่มันถูกต้องหรือเปล่า
ครับ
ก็เป็นการยืนยันอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ เรามักจะเคยชินกับการที่เราออกเสียงยังไงแล้วเราก็มักจะคุ้นเคยว่าถ้าคนเราได้ยินจากเขาต้องออกเสียงเหมือนกับที่เรา ออกเสียงซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่
ครับ
นะครับเราก็จะได้มาเรียนรู้ตรงนี้แล้วก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าอันนี้มันเป็นทักษะมันต้องใช้เวลาในการฝึก นะครับแล้วก็ใช้บ่อยๆแต่เรามีหลักเกณฑ์เนี่ยมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ
ครับ
เก่งขึ้น
อาครับ
นะครับมารู้หลัก แล้วก็ลองปฏิบัติแล้วก็ลองเอาไปใช้งาน
ครับ
นะครับ จริงๆแล้วหลักสูตรตรงนี้นะครับ เริ่มมาจากการที่ เรามีเอกสารของมสธ.เหมือนกันเรามี
อ๋อ
วิชาชุดวิชานะครับ
ครับชุดวิชาครับ
เราเรียกว่าภาษาอังกฤษสำหรับบุคลากรสาธารณสุขนะครับเป็นหลักสูตรที่เราใช้ในระดับปริญญาตรีนะครับขณะเดียวกันตอนนี้เนี่ยจริงๆเราก็มี
อ๋อ
ประกาศนียบัตรภาษาอังกฤษซึ่งจะมีชุดวิชานี้อยู่ด้วย
อ๋อเลือกเรียนได้
นะครับซึ่งใช้เวลาปีหนึ่ง
ครับ
แล้วเราก็คิดว่าเอ๊ะถ้าเรามีตรงนี้เนี่ยนะครับในชุดวิชานั้นนะก็จะเน้นทักษะทั้งอ่านด้วยใช่ไหมครับเขียนบ้าง แล้วก็มีการสื่อสารทางการพูดแต่เราเห็นว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะเข้าสู่ AEC เนี่ยเรื่องของการสื่อสารโดย
ครับ
verbal โดยการพูดเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องที่เราจะต้อง
อา
เร่ง
อาเร่งด่วนกว่านะ
ทำตรงนี้ถูกไหมใช่ไหมครับเราก็เลยดึงออกมาจากชุดวิชานั้นมาทำเป็นหลักสูตรเพื่อที่จะ
ครับ
เน้นในเรื่องของการสื่อสารทางการพูด นะครับการสื่อสารทางวาจามากกว่าก่อนนะครับโดยใช้เวลา2วัน
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็คงบอกว่าต้องเป็น2วันที่ให้การอบรมที่ค่อนข้างจะเข้มข้นนะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าท่านที่มาก็ต้องพยายามจัดเวลาของท่านให้ดีนะครับอันนี้จะอยู่ในช่วงของกลางเดือนกุมภาพันธ์นะครับ
<chuckles> อาครับ
กลางเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็ต้องบอกนิดนึงว่าเรามีหลักเกณฑ์นะครับว่าต้องอบรมอย่างน้อย 80% ของเวลา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจะควรจะต้องให้ความสนใจนะครับแล้วก็
อ๋อ ครับ
เราก็คือจึงจะสามารถไปปฏิบัติได้หมายถึงว่าไปใช้งานได้จริงๆเป็นการเหมือนกับปฏิบัติจริงได้นะครับ
ครับ ครับแหมเราก็มีเรื่องของการประเมินเก็บเวลาท่านเหมือนกันนะ
มีครับมี
นะครับ ก็
ก็ต้องบอกว่าเราก็คงจะต้องมีเก็บเวลาของท่านประเมินท่านจากการที่ท่านอบรมด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีเกณฑ์ตามเกณฑ์การประเมินการฝึกอบรมนะครับทั่วไปแต่อย่างน้อยที่สุดเวลาของการ attend เนี่ยก็ต้องประมาณ 80% ขึ้นไปนะครับ
ครับเท่าที่ฟังเนี่ยสิ่งที่ท่านจะได้ก็คือ pattern การพูดนะแล้วก็กลับไปให้บริการด้วยไมตรีจิต
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ pattern การพูด
ครับ
แล้วก็อย่างน้อยที่สุดก็เริ่มสร้างความเขาเรียกว่าคุ้นเคยการตื่นเต้น
ครับ
นะครับการที่เรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยมั่นใจ
ครับ
เราก็จะได้อย่างน้อยเรามีหลักเกณฑ์เนี่ยเราจะรู้สึกว่าเรา ความมั่นใจมันค่อยๆมา
อาสำคัญ
แต่มันจะดีขึ้นก็คือถ้าเราให้บริการไปแล้วเราพูดไปคนที่หนึ่ง อาจจะยังไม่ค่อยดีพอคนที่สองที่สามมันจะเริ่มค่อยดีขึ้นแล้วท่านถ้าท่านอยู่ในกับผู้ป่วยหลายๆอย่างเนี่ยอย่าลืมว่าท่านไม่ได้เกี่ยวข้องเฉพาะคนที่เป็นผู้มารับบริการหรือผู้ป่วยโดยตรงเท่านั้นท่านยังเกี่ยวข้องกับญาติผู้ป่วยอีกถูกไหม
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นญาติผู้ป่วยเนี่ย ก็จะต้องเป็นคนที่เราจะต้องสามารถสื่อสารกับเขาได้ด้วย
ครับ
เพราะเขาคงบางทีผู้ป่วยก็ไม่ได้มาคนเดียวก็มีญาติเข้ามาด้วยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราควรจะต้อง สามารถที่จะสื่อสารกับเขาได้บางครั้งผู้ป่วยไปพบแพทย์เราก็อาจจะต้องถูกถามโดยญาติผู้ป่วยหรืออะไรนั่นด้วยถูกไหมครับก็ต้องฝากนิดหนึ่งว่าคุณสมบัติของคนที่เข้าอบรมนี่เราก็เปิดค่อนข้างกว้างนะครับเพื่อให้มีโอกาสได้เข้ามาอบรมก็คืออย่างน้อยที่สุดก็ท่านน่าจะจบประมาณปริญญาตรีนะครับ
ครับ อ๋อ
หรือว่าถ้าเกิดท่านไม่จบปริญญาตรีจริงแต่ท่านคิดว่าท่านจำเป็นที่ต้องใช้ท่านก็สามารถที่จะมาเข้าอบรมได้นะครับเราก็จะพิจารณาให้เหมือนกันดูความจำเป็นของท่านที่ท่านจะต
ครับ อืม้
องไปใช้งาน แต่จริงๆแล้วตรงนี้ก็ต้องบอกนิดหนึ่งว่าเป็นคอร์สที่เหมาะ กว้างนะครับเป็นกว้างสำหรับที่จะใช้แล้วก็ใช้งานได้นะครับ ส่วนท่านที่เป็นทางด้านการแพทย์ท่านที่เป็นแพทย์หรือบุคลากรทางพยาบาลอย่างเงี้ยนะครับท่านก็จะได้ซึมซับในเรื่องของการที่เราจะให้คำแนะนำคำปรึกษากับผู้ป่วย
ครับ อืม
การดูแลผู้ป่วย
ครับ
นะครับ ให้สามารถมีประสิทธิภาพขึ้น บางทีเราก็จะมีปัญหาเหมือนกันว่าบางทีเราสื่อสารกับผู้ป่วยเนี่ยแล้วอาจจะไม่เข้าใจเท่าที่ควรก็อาจจะทำให้การที่ให้การบริการนี้อาจจะไม่ตรงกับสิ่งที่เราต้องการก็ได้
ครับ
นะครับ
อืมครับนะฮะอันนี้ก็เป็น เรื่องราวที่จริงๆแล้วเป็นข้อสังเกตต่างๆนะก็ให้ท่านได้ฟังแล้วก็บางทีอะไรนะคุณสมบัติต่างๆก็ยังมีการกำหนดนิดหน่อยนะ
ฮะ
ถามว่าเรื่องของการจัดครั้งนี้นะครับจัดที่ไหนคลาสหนึ่งรับสักกี่คนครับ
จัดที่ จัดโดยสำนักการศึกษาต่อเนื่องนะครับแล้วก็จัดที่มสธนี้เนี่ยครับแล้วก็เราก็ 2วันนะครับ
ครับที่มสธนี่ไหมครับ อ๋อ ครับ ครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ย ราคาใช่ไหมครับ
จำนวนเท่าไรครับ
จำนวนก่อนจำนวน
จำนวนคนที่รับอะครับ
คนที่รับก็ไม่เกิน 30นะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ราคาก็
อา
3,500 บาทซึ่งอันนี้รวมทั้งค่าทั้งหมดนะครับในเรื่องของค่าอุปกรณ์การอบรมอาหารนะครับอาหารกลางวันเบรกนะครับ2มื้อนะครับแต่ไม่ได้รวมค่าที่พักนะครับถ้าจะมาพักที่นี่เราก็มีศูนย์สัมมนา
อา <chuckles> ก็แจ้งได้นะครับ
ได้ครับพักที่นี่ได้นะครับก็คือที่มสธนะครับซึ่งตรงนี้ต้องบอกนิดนึงว่าเราใช้เวลาสั้นแต่เราก็จะพยายามให้ข้อมูลทั้งหมดนะครับเพราะว่าเราเข้าใจความข้อจำกัดของผู้ที่เข้าอบรมนะครับแล้วก็ผู้บริหารที่จะให้มาอบรมนะครับก็ไม่อยากให้เจ้าหน้าที่ของตัวเองเนี่ยต้องใช้เวลามากนักแต่อย่างน้อยที่สุดระหว่างที่ท่านกลับไปท่านก็ไปศึกษาแล้วก็สามารถที่ทดลองใช้งานกับของจริงเลย
ครับ อ๋อครับ
น่า จะช่วยเสริมทักษะตรงนั้นได้เยอะขึ้น
อ๋อนะครับแล้วถามถึงเรื่องhandout หรือคู่มือนิดหนึ่งจะมีอะไรให้ติดไม้ติดมือกลับบ้านไปบ้างไหมครับ
มีครับเราก็จะมี ลักษณะของเป็นลักษณะที่สามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ได้
อ๋อ
นะครับ
ครับ
ครับ
ก็ถ้าหากว่าโครงการนี้ท่านสนใจมากๆต่อไปเราอาจจะเป็นภาษาอาเซียนอื่นๆก็ได้นะ
<coughs> ได้ครับได้ครับ
<chuckles> นะฮะ
<laughs> ก็อย่างน้อยที่สุดก็คือตอนนี้เราเริ่มด้วยภาษาอังกฤษนะครับเพราะภาษาอังกฤษนี่ยังเป็นภาษากลางซึ่งเรายังใช้ติดต่อกันทั้งในอาเซียนและก็ยังนอกอาเซียนด้วยนะครับ
เอาละ อ๋อนะฮะครับ ฟังไปแล้วก็สงสัยว่าเอ๊ะถ้าบางทีเนี่ยท่านบอกว่าสถานที่ของโรงพยาบาลมีศักยภาพ เขาจัดแบบ in-house ได้ไหมครับ
ได้ครับ เราก็ยินดีที่จะไปให้บริการที่ in-house ด้วย
อืม
เพราะบางครั้งเนี่ยเราก็เคยได้รับการร้องขอมาเหมือนกันนะครับ สมัยก่อนนะครับ เมื่อสมัยเริ่มแรกที่เคยจัด <coughs> ตอนนั้นเนี่ยเราเน้นเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์กับพยาบาล
ครับ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราเคยได้รับการทาบทามไปสอนใน in-house ของโรงพยาบาลของหน่วยงานของรัฐวิสาหกิจอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีครับ เพราะเขาจะเข้ามาเป็นกลุ่มอย่างพยาบาลเนี่ย
อืม
มากันเป็นกลุ่มเลย ก็สามารถที่จะอบรมได้ในกลุ่มใหญ่ครับ
นะก็เป็นทางเลือกนะถ้าท่านสะดวกแบบไหนก็ติดต่อได้นะเรายืดหยุ่น
ครับ ได้ยืดหยุ่นได้ครับครับ
<laughs> เอาละฮะก่อนจากกันจะให้อาจารย์สฤศักดิ์ได้ฝากอะไรเพิ่มเติมหรือว่าเชิญชวนท่านที่สนใจมาร่วมโครงการนี้หน่อยดีกว่าครับ
ก็เชิญชวนนะครับ ท่านผู้บริหารนะครับ ก็โปรดให้บุคลากรนะครับ ที่เกี่ยวข้องและจำเป็นต้องใช้ของท่านนะครับ ตั้งแต่ เริ่มตั้งแต่คนที่ต้องพบกับผู้รับบริการด่านแรกเลยนะครับไปจนถึงด่านที่เป็น
ครับ
specialist ก็คือผู้ที่ชำนาญการในการรักษาโรคเนี่ยนะครับ
อืม
ได้มีโอกาสนะครับพัฒนาทักษะของตัวเองนะครับ หรือเสริมสร้างความมั่นใจในเรื่องของการที่จะสื่อสาร เรื่องของภาษาอังกฤษนะครับให้มีประสิทธิภาพ ขณะเดียวกันก็จะทำให้เกิดประสิทธิผลที่ดีกับการให้บริการนะครับของ
อืม
บุคลากรท่านเอง และสิ่งที่ตามมาก็คือชื่อเสียงของโรงพยาบาลของท่านนะครับ ซึ่งจะเป็นที่รู้จักกัน แล้วก็สามารถที่จะเป็นการเชิญชวนผู้ป่วยหรือผู้รับบริการอื่นๆเข้ามาได้อีกนะครับ
ครับ
ขอให้เห็นความสำคัญในเรื่อง ตรงนี้นะครับ
ครับก็เชื่อว่าสิ่งดีๆจะมาสู่องค์กรท่านแน่นอน
ครับ
ครับนะฮะก็ได้สาระความรู้มากมายทีเดียวครับอาจารย์ครับท่านผู้ชมครับทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากวันนี้นะครับหากท่านผู้ชมชมรายการแล้วสนใจก็อย่าลืมติดต่อไปตามที่อยู่ที่ปรากฏที่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณรองศาสตราจารย์ดร.สฤศักดิ์สุนทรชัยรองศาสตราจารย์ประจำสาขาวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชให้เกียรติมาร่วมรายการต้องขอขอบพระคุณและสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ
งานเป็นไงบ้างล่ะบอย
ก็งานนิติก็ท้าทาย งานนิเทศก็เงินดี แต่หนูอะเรียนศิลปศาสตร์มสธค่ะพ่อ
ลูกเรายังแค่ม.4 เองนะแม่
จบม.6 ปุ๊บ ไม่นานก็จบปริญญาตรีใบแรกเลยนะพ่อ
ทุกคนมีฝัน
คิดไกลก็ก้าวหน้าไปไกลกว่ากับมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ที่ไหนเวลาใดใครก็เรียนได้
แม่ก็เรียนด้วยนะ
อย่างนี้แม่ก็เป็นรุ่นน้องพ่อสิ